ฉันเชื่อว่าจะเป็นเธอไปทุกวัน ฉันเชื่อไปทำอะไรกันทั้งวัน แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้นตามเก็บเธอไม่ทันแต่ฉันก็พร้อมจะรับมือบอกว่าจะเลี้ยงฉันทีได้เล่นนอน เธอเราไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้องนะ บอกว่าเธอไม่สนใจเธอไม่ร้องตามใจเธอละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนเป็นเราเป็นแกร็บไบค์ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นยังต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นน่ารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง มา มาด้วยกันดีกว่าทุกคน ฉันไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าธรรมชาติแม้ superpower มันไม่มีอะไรแค่เศษกระดาษที่เสกให้เธออยากได้อะไรก็ได้ในทุกๆอย่างเพราะถึง money in my pound ถึงจะมีแค่ไม่กี่บาทแต่ว่าฉันก็มีแบบไม่ขาดไม่ทำให้เธอต้องเหงาถ้าอยากได้มากกว่านี้ขอเพียงแค่เข้ามาเอาเป็นในทุกๆอย่างนะและเป็นในทุกๆวันนะอยู่ที่เธอจะเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้หรือเปล่า ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนเป็นเราเป็นแกร็บไบค์ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นยังต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นน่ารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง ก็เป็นทุกอย่างแล้วเป็นให้ทุกอย่างแล้วจะให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้วอยากให้เป็นมากกว่านั้นยังต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นน่ารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นน่ารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังให้น้อง Yim ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ร้องด้วยเต้นด้วยพกแว่นเอเลี่ยนมาด้วยเหรอเราอะ
ใช่ครับผมนี่กลับเปิดตัวเลยมี
อะไรอะไรเอาดีๆเอาดีๆเอาค่อยๆหายใจก่อนอ่ะ
ครับ
ค่อยๆหายใจ
ซื้อจากญี่ปุ่นมาครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่ใส่ที่ไทยครับก็เลยขอเปิดตัวเป็นเอเลี่ยนสักหน่อยนะวันนี้
น่ารัก น่ารักมากน่ารักมาก